Then suddenly I heard a long final breath.
ฝังจิตฝังใจ จำได้ทุก step เลย
สะเทือนใจมากอะเด็กๆอะเตรียมของขวัญไว้ให้คุณพ่อเนี่ยนะ
จริงนี่
จริงดิ ถึงคิวเกเจ็ดแล้ว
ตื่นเต้นนะเนี่ย เฌอแตมจะเซอร์ไพรส์อะไรพ่อนะเออ
Thank you. Love you.
ค่ะโลก
Love you.
รักที่สุดในโลกอ่ะคนนี้ โอ้โหแม่ปูเป้น่าเครียดอะไรอยู่ครับเนี่ย
ดูคะแนนเฌอแตมมาสิ
ทำไมมันแย่มากเลยวะ
มันก็ไม่ได้แย่ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น math test test ทั่วโลกเลยนะ
เออ
สำหรับโรงเรียนที่เรียนในระบบเดียวกันอะ test เหมือนกันหมด
อื ม อืม
แล้วก็มาดูว่าลูกเราอะอยู่ในเลเวลไหน
อืม
วิชานะคะมีสามอัน คือมีเลข ภาษาอังกฤษ การใช้ภาษา สามอย่าง
แล้วลูกเราอยู่เลเวลไหน
นี่ค่ะ คือค่าเฉลี่ยของโรงเรียนอินเตอร์อะจะอยู่ที่สีเหลือง
อืม
เฌอแตมอะอยู่สีเขียวค่ะ
อ๋อ
คือจริงๆอะดูก็ดูโอเค ดูไม่แย่
อืม
แต่ที่มันดูแย่คือมันลงจากปีก่อนจากครั้งที่แล้วจ้า เขาเริ่มจากตรงนี้เลยนะ สีเหลืองตรงเนี้ย เราก็ขึ้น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 มาถึงตรงนี้ใช่ไหม มีลงมานิดนึง แล้วก็ขึ้นไปอีก แต่ตอนนี้ลงจ้า
เน้นกิจกรรมไงลูกเราเน้นกิจกรรม นี่คือเรื่องเรียนใช่ไหม
อันนี้คือเรื่องเรียนไง มันลงมาก่อนหน้านี้แหละ ลงมาแล้วก็กระดกกระดึบขึ้นเทียนิดเทียนิด มันก็ดูเป็นขาขึ้นอยู่แหละ แต่ยังขึ้นไม่แรง
แต่ยังอยู่ในโซนสีเขียวไง
ใช่ค่ะ
เรียกว่าไม่น่าห่วงเท่าไหร่
เอออยากให้อยู่โซนสีน้ำเงินเนี่ย เกือบขึ้นไปเกือบถึงมันอีกสองครั้งแหละ
แล้วนี่มานั่งทำอะไรอยู่ใน auditorium ห้องประชุมครับเนี่ย
วันนี้นะคะ เราจะเป็นวันของคุณพ่อค่ะ เพราะว่าเป็นงานวันพ่อโรงเรียนเฌอแตม
นี่ใส่สีเหลืองกันหลายคนเลยนะ เนี่ย
ธีมก็คือสีเหลืองอะดูคุณพ่อสิ
อืมนี่ นี่พ่อก็สีเหลืองเหมือนกัน
นอกจากจะเป็นเรื่องงานวันพ่อแล้วเนี่ย เขาจะมีอัปเดตของโรงเรียนด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง แล้วเขาบอกว่าเหมือนเด็กๆอ่ะเตรียมของขวัญไว้ให้คุณพ่อเนี่ยนะ
จริงนี่
จริงดิ จะให้มาเฉยๆได้ยังไง
เออ
อาจจะเป็นบ้านพร้อมที่ดินก็ได้นะโย
นี่เก็บเงียบเลยนะไม่รู้ว่าไปทำอะไรให้พ่อ
ใช่ ไม่มีบอกเลย
อืม
เงียบกิ๊บ
แต่จากประสบการณ์มาวันแม่นี่ก็มีเสียน้ำตานะวันนี้พ่อก็คิดว่าต้องมีเสียน้ำตาอีกแน่เลยอะ
<laughs> จำได้ไหมวันพ่อปีที่แล้วโยร้องไห้เยอะมาก
เหรอ
โอ้ยเฌอแตมเขียนการ์ดดีมากของโยอะ
เหรอ
ไปดูวิดีโอก็ได้ โยร้องไห้เยอะ
เหรอ
จะบอกว่าเขียนดีกว่าการ์ดวันแม่อีกอะ
โอ้ <laughs> ก็เฌอแตมรักพ่อมากกว่าแม่ไง
ไม่จริง <laughs> นิสัย
<laughs> นี่โรงเรียนนี้เขาวันแม่ก็ไหว้แม่วันพ่อก็ไหว้พ่อนะให้ความสำคัญกับผู้ปกครองนะ
อืม ใช่ค่ะ
ถึงจะเป็นอินเตอร์นี่เขาก็ยังแบบว่าให้เด็กๆเคารพพ่อรักพ่อรักแม่นะ
เคารพใช่วันเนี้ยเขาจะใช้คำว่าคุณพ่อหรือผู้ปกครอง เพราะว่าบางคนอาจจะผู้ปกครองเป็นคุณยายคุณป้าก็ได้ไง ก็มาทำในหน้าที่พ่อได้
อืม
หรือถ้าพ่อไม่ว่างแม่ก็มาเป็นพ่อให้ได้
อืม
เดี๋ยวเด็กๆก็จะมานั่งในห้องนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเฌอแตมก็จะมา
Good morning, everybody. Thank you for coming. I know we're all anxious for the Father's Day ceremony, but I wanted to take this time to kind of go over some of the strategic initiatives, what's going on. All exams will end at two thirty.
We have our advisory teachers.
พูดเรื่องสองอาทิตย์ที่เหลือก่อนจะปิดเทอมว่าเราจะมีความเคร่งเครียดกับการสอบโรงเรียนจะสงบเงียบเราจะอยู่ในโหมดของวิชาการนะเพื่อที่จะสอบแล้วก็ปิดเทอมนะคะมีการแนะแนวสำหรับเด็กๆที่เริ่มเป็น high school และที่จะใกล้จะเข้ามหาวิทยาลัย
So anyway, I just want to thank you because your your contribution means a lot.
ช่วงนี้มีน้ำท่วมหาดใหญ่นะ คะ
If anyone still wants to donate, we're gonna find out if Thai Airways is still taking um, donation items and we'll
โรงเรียนเราก็ มีไปบริจาค ของด้วย เชอแตมมาแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมนั่นเย้ตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอลูกนะคะเหมือนไม่ได้เจอกันนานแต่ดูลูกไม่ค่อยตื่นเต้นเลยอะเชอแตมตื่นหรือยังก่อนเห็นแตมยัง
ถือการ์ดด้วย
นั่นไงเห็น
เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้
สงสัยเห็นถือในมือสีเหลือง
เพิ่งทำเสร็จเลยอ่ะสดสดร้อนร้อนๆเห็นมีไฟลุกเลยอ่ะ
ๆเดี๋ยวลองจับสิ ร้อนไหมแต่เชอแตมทรงเหมือนเพิ่งตื่นทรงเหมือนใส่ชุดนอนเดินมา
สวัสดีค่ะ
มันไม่สำเร็จ
Good morning, respected parents, teachers, and my fellow peers.
My name is Prin.
เริ่มแล้วนะ คะพิธีการ
And my name is Min, and we are glad to be your M Cs for today's lovely event.
วันพ่อ
เด็กๆรุ่นใหม่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ
ว่า
จริงๆแล้ววันที่ห้าธันวาคมวันพ่อเราเนี่ยเป็นวันเกิดในหลวง รัชกาลที่เก้า
Thank you for the flowers, Jill.
ใช่
Thank you so much for joining our Father's Day, um, Father Figure Day,
ก็คือ ไม่ใช่แค่คุณพ่อนะ
because it doesn't necessarily have to always be a biological man or like a biological dad.
คะ หมายถึงผู้ ปกครองที่ทำหน้าที่พ่อ ด้วย
It's someone who gives you love, warmth, takes care of you, protects you, you know, just sticks by you through thick and thin.
Father of the nation, this tradition began in
แล้วเป้ เอารูปอะไรให้โรงเรียน นะ
คือครูเขาอยากได้รูปคู่พ่อ
seventy-seven
ลูก
to express gratitude to fathers and
ซึ่งไม่มี
ไม่มี
commemorate the king's contribute to
พ่อกับลูกไม่เคยถ่าย รูปด้วยกันเหรอ
ถ่ายสามคนพ่อแม่ลูก
society. King Rama nine
เออ
เชอแตมก็เลย
was deeply respected for his dedication
ให้ตัดแม่ออกจาก รูป
to improving the lives of Thai people through royal development.
ให้เหลือพ่อกับ ลูก
Today on Father's Day, I stand here with a heart full of love.
เด็กๆจะขึ้น มาพูด ถึง คุณพ่อแล้วนะคะ
I still look over at the couch and remember my dad sitting there, smiling and telling me of a great day at school. That little moment keeps coming back to me like a flashback I can't forget.
Hello everyone, I'm Jessie, and for those who don't know, my dad passed away this year on April sixth.
น้องเจสสิก้า
He was a great man. He had many achievements in his life.
คุณพ่อ เพิ่งเสียนะคะ น้องผู้ชายเมื่อ
Part of the voyage of, uh, he took part in the voyage of the.
กี้ก็คุณพ่อเสียแล้วเหมือน กัน
We were finally going to get to live together as a family. Everything felt perfect. He became sicker and sicker, and he grew weaker and thinner. But I tried to stay positive, hoping that somehow he would get stronger again. But when we got back, he couldn't speak. I was scared because I knew this was the final stage of life. At six nineteen, I went to the bathroom. At six twenty-four, I came out. I was about to walk to the dining room, but something inside me told me to go check on my dad. I walked to the room, stood in front of it, and I heard him breathing.
น้อง เขา น้อง
At six twenty-five, I was about to leave,
น้องเขา เล่าเป็นไทม์ไลน์เลยนะ คือคงจะแบบฝังจิตฝังใจ
but my legs wouldn't move. Then suddenly, I heard a long, final breath.
จำได้ทุก step เลย
My body was shaking, and I thought to myself, no, this can't be real. I ran to tell my mom and the others. We rushed into the room, and there he was, lying in bed cold. I broke down into tears.
แม่ปูเป้ร้องไห้แล้วนะครับ
It still pains in my mind. As much time as you can with your fathers and father figures.
แม่ปูเป้
You never know when it will be the last time you see.
ร้องไห้
Because I understood that he was doing his best.
Even in his last moments, he was thinking of our.
ปี นี้โรงเรียนพา
Sometimes dads don't tell us how they feel.
สองคนขึ้นมาพูด
They always prioritize our health, and we take that for granted.
ทั้งสอง คนนี้คือ ไม่มี พ่ออยู่แล้ว
คุณพ่อเสียแล้ว
Even though my father's gone,
สูญเสียคุณพ่อไป นะ
he still
สะเทือนใจมากอะ
ใครยังมีพ่ออยู่นะครับ
and meaningful speech.
รักพ่อให้มากๆนี่เป็นคุณแม่
รักพ่อมากๆตัวแทนเกรดหกนะคะ
ชื่อมิโมยนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องคิมมี่นะคะทำงานด้วยวัยอายุเพียง สิบห้า ปีนะคะ จากวันนั้นนะวันนี้มันเป็นสิ่งที่เราพยายามบอกลูกเราว่าอยู่ต้องหาเงินได้ด้วยตัวเองนะ เพราะว่าด้วยตัวมวยเองปัจจุบันนะอายุอายุ สี่สิบหก ปี ไออีอายุ ห้าสิบ ปี เราสองคนแทบจะกำหนดไม่ได้ว่าวันไหนอะใครจะไปก่อน เราคุยกันใน family เชื่อไหมคะ ทุกๆวันเลย คิมมี่จะไม่ได้รู้สึกว่าการจากไปคืออะไรชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ผ่านความยากลำบากลูก
ปีนี้เหมือนโรงเรียนเอาตัวแทนคุณ
เพราะ
พ่อ
พ่อ
ฉะนั้นแล้วเนี่ย
เขาเรียก father figure ไง
ที่
คือ
อืมที่คุณพ่อไม่ได้อยู่
คนที่
วันใดวันหนึ่ง
แล้วมาเล่า
ถ้าหม่าม้าหรือ auntie อ่ะไม่อยู่แล้วหม่าม้าอยากให้คิมมี่อ่ะดูแลตัวเองได้ที่มีภูมิคุ้มกัน
ความเสียสละ อะไรให้ฟังอย่าง คุณแม่นี่ก็
ไม่ว่าเป็นไม่ว่าโลกอะค่ะจะส่งอะไรมาให้เราอะ
แม่กับอาอีที่ดูแลน้องคิมมี่
แล้วคิมมี่เก่งมากนะ
เราหันด้านดีรับมือ
เก่งมากน้องคิมมี่เก่ง
คิมมี่
ไม่ว่าคิมมี่หันมาจะเจอหม่าม้ากับ
มาก
auntie อยู่ข้างหลังอยู่เสมอ
ทำหน้าที่เป็นทั้งคุณแม่ทั้งคุณ พ่อในตัวคนเดียวนะ
Thank you for your kind words. Now let's welcome คุณปุ่นพริม
เก่ง
โอ้
อ่าไหนอีก
ปีนี้ร้องไห้หนักมาก เริ่มแล้ว ลูกและคุณพ่อ มาลุ้นรูปเฌอแตมกันสิจริงๆรูปพ่อแม่ลูกก็เยอะนะแต่เฌอแตมไม่ได้ค่ะบอกอยากไปรูปกับคุณพ่อแค่สองคนก็เลยให้แม่ลบแม่ออกซะเลย เย้ นี่แก๊งนี้คือลือห้องเรานะคะ มิลัน อาเนย่า
ไม่ไม่ยาก
ถึงคิวเกเจ็ดแล้ว
ตื่นเต้นนะเนี่ย เฌอแตมจะเซอร์ไพรส์อะไรพ่อนะ
บ้านพร้อมที่ดินหรือเปล่านั่นไง
อุ้ยมีของเซอร์ไพรส์ เตรียมอะไรให้พ่อยัง
มีให้แม่เปล่า สแตมลำเอียงลูกลำเอียง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เพื่อนเพื่อนสแตม
ขอเชิญผู้ปกครองเกรดเจ็ดขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ
คุณพ่อถ่ายรูปกันอยู่นะคะเซลฟี่ขึ้นไปเซลฟี่บนนั้น เด็กๆมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้พ่อลูกกอดกันนะคะ ไม่รู้คุยอะไรกัน เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะเป็นที่ระลึกกัน ขอดูมั่ง
ก็ฉันวาดรูปอะไรฉันก็อยากวาดฉันก็วาด
อะไรอ่ะ
มี YouTube ด้วยเพราะเราทำ YouTube
แต่งรูปต่างๆแล้วเขียนว่าอะไรอ่ะ
Thank you for taking care of me and love me my whole life. Thank you.
อื
โอ้ซึ้ง
ม
ก็บอกว่า thank you thank you
เออ ค่ะโอ้
Love you เนี่ยบอกรักพ่อด้วย
Love you.
รักรักรัก
มองหน้าด้วย
รักที่สุดในโลก
Love you.
รักที่สุดในโลกอ่ะคนเนี้ยอืมอืมครับ
จุ๊บพ่อก่อน
อืมอืมอืม
<laughs> ลูกทำหน้าไม่ค่อยเต็มใจ
เกรด nine parents standing
ดูเฌอแตมรักพ่อมากเลย นะ
ทำไม
by to sign
<laughs> จุ๊บเสร็จแล้วก็เดินชอบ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 
ขอ
เขาเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วเขาเขินเพื่อน
เขาเขิน
เขารักแหละแต่เขาเขินเพื่อน
ลูกสาวเขินแล้วคะ
ขอเชิญผู้ปกครองเกรดเก้าด้านหน้าได้เลยนะคะ
ยังไม่เห็นการ์ดด้านหน้าเลย อุ้ยนี่เขาวาดรูป
ขอเชิญนักเรียนเกรดเก้าค่ะ
สวยนะ ลูกทำอะไรก็ดีไปหมดนะ Happy Father's Day นะคะ มีดอกไม้ from เฌอแตมเอ้ยน่ารักอ่ะ
Masterpiece นะ มีชิ้นเดียวในโลกนะ
ชิ้นเดียวในโลก Love Dad
นี่เขาแบบว่า love แบบ infinity ไม่มีที่สิ้นสุด
ตัวอะไรอ่ะ จริงเหรอ
คือเออนี่
เฌอแตมบอกเหรอ
ฮะ คิดเอง <laughs> มัน abstract มากไง
คือว่าเฌอแตมเขียนมา
นี่มันมีความหมายลึกซึ้ง
พ่อต้องตีความหมายเอง
love เท่าจักรวาลนี่เป็นดาว
เออเออ
มีให้ดอกไม้ด้วย รักที่ไหนเล่า แลบลิ้น
Please invite grade ten.
จบแล้ววันพ่อปีนี้นะคะ ประทับใจเหมือนเดิม ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้พวกเราทุกคนไปกันนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ